ยายกองจะพามาเบิง ฟดหมากม่วง หรือว่าดอกบักม่วงบ้านยายกองเองจ้ะ นี่แม่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะม่วงแอปเปิลจ้ะ ลูกใหญ่ๆเห็นไหม โอ้เพิ่นจับ เพิ่นเริ่มจับหน่วยหน่อยแล้วตัวจ้ะนี่ ยายกองนึกว่าเพิ่นเป็นฟดซื่อๆโอ้ เหลือจากที่ปีที่แล้วเนาะ เพิ่นล่มไหมจ้ะ หลังจากเหลือปีที่แล้วที่ช่วงนั้น ล้มมาเนาะจ้ะ โอ้พุ่นน่ะ ยายกองบ่ได้ย่างมาเบิ่งปานใด โอ้เป็นเป็นดอก ลายอยู่ตัวจ้ะเนี่ยเป็นโฟดลายอยู่พุ่นแหม สิได้กินลายอยู่จ้ะเนี่ย อันนี้คือเป็น มะม่วงพันธุ์ของแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะ พอที่พ่อตาเราสรรหามาปลูกเห็นไหม เราเสียดายคัก เป็นยุคด้านหนึ่งจ้ะปีนี้ ด้านนี้กำลังจะขึ้นอีก ด้านนี้ก็กำลังจะขึ้นจ้ะ โอ้ เพิ่นจะเป็นหน่วยหลายอยู่ตัวนี่ ส่วนต้นนี้ก็เป็นอีก พันธุ์หนึ่งจ้ะ เป็นมะม่วงอัน มะม่วงพันธุ์ที่อยู่ หน้าบ้านยายกองต้นอยู่ในหมู่บ้านเนาะยายกองก็บ่รู้ว่าชื่อเพิ่นว่าแบบใด รสชาติเพิ่นจะหน่วยสุกเพิ่นจะเป็น หอมหวานจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็เพิ่งจะเป็นปีแรกจ้ะ สำหรับต้นนี้เพิ่นจะเป็น ดอกเป็นโฟดปีแรกจ้ะเพื่อนๆ นี่ไหม กำลังเริ่มขึ้นจ้ะจะเป็นอยู่ช่วง อันงาต่ำๆเพิ่นจะเป็นลายจ้ะดก เป็นตะติดลูกดกอยู่ แต่ก็บ่รู้ว่า เพิ่นจะติดลูกดกบ่เนาะแต่ว่าเฮาเบิ่งในตอนนี้ก็คือเป็นตะติดลูกดกดกเลยจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หน่วยดิบเพิ่นลูกดิบเพิ่นน่ะจะบ่ส้มนี่จ้ะเพื่อนๆจะบ่เปรี้ยวจะออก กรอบๆมันๆแหม หวานๆ ถ้ายังหน่วยน้อยๆอยู่น่ะเพิ่นจะเป็นแบบจังได๋รสชาติเพิ่นจะจืด จะจืด จะบ่ค่อยอร่อยปานใดแต่เวลา เอ่อเพิ่นใหญ่ขึ้นมาสักระยะระยะหนึ่งบ้านยายกองเพิ่นก็จะเอิ้นว่า อันอันไหนหึ ข้าวแกนเห็นไหม อันเม็ดเพิ่นทางในเพิ่นจะแข็งเห็นไหมเพิ่นเอิ้นบ้านข้าวกองบ้านยายกองเพิ่นเอิ้นว่าข้าวแกนเนาะ ก็ก็เว้าผิดเว้าถูกจากย่านผู้ใดญาติเว้า นี่แม่จ้ะ รสชาติเพิ่นจะออกหวานๆเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มะม่วงพันธุ์นี่ไหมมะม่วง พันธุ์เนี่ย รสชาติเพิ่นจะออก ช่วงข้าวแกนเนาะ รสชาติเพิ่นจะออกหวานๆหน่วยสุกเพิ่นจะ หอมมันจะออกหอมๆหวานๆอร่อยแล้วล่ะจ้ะหน่วยสุกเพิ่นน่ะ โอ้ปีแรกจ้ะเป็นโฟดดกอยู่แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะจับหน่วย ดกบ่เนาะเดี๋ยวยายกองจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ซึ่งต้นนี้ยายกองบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวยายกองจะมาอัปเดตหน่วยให้เบิ่งเด้อจ้ะก็ว่าแม่นจะบ่ได้กินหน่วยนำเพิ่น สรุปแล้วก็คือ จะได้กินนำเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ